วันนี้เราจะเรียนเรื่องระบอบการปกครองนะจ๊ะ มีใครตอบครูได้บ้างว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบอะไร
ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
เก่งมากจ้ะ แล้วมีใครบอกครูได้บ้างว่าประชาธิปไตยหมายถึงอะไร
ระบอบการปกครองที่เรามีสิทธิเลือกตัวแทนเข้าไปตัดสินใจแทนเราหรือเปล่าครับ
ถูกต้องส่วนหนึ่งจ้ะ จริงๆ แล้วการปกครองในระบอบประชาธิปไตยคือการปกครองที่อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชนจ้ะ นั่นคือเราจะได้รับการประกันจากรัฐธรรมนูญและกฎหมายว่าเรามีสิทธิเสรีภาพ และเราก็จะมีส่วนร่วมในการเมือง ทั้งการมีส่วนร่วมโดยการเลือกผู้แทนอย่างที่เพื่อนบอก และมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายได้ด้วยจ้ะ และการเลือกผู้แทนหรือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายของประชาชน ก็เท่ากับทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของประเทศ ตำราหลายเล่มจึงสรุปว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยคือการปกครองโดยประชาชน ทีนี้มีใครพอจะตอบได้บ้างไหมว่า อะไรสำคัญที่สุดในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
สสหรือเปล่าครับ เพราะเป็นผู้แทนของประชาชน
รัฐบาลหรือเปล่าคะ เพราะสุดท้ายรัฐบาลก็เป็นคนบริหารประเทศ
กฎหมายหรือเปล่าครับ เพราะผมเคยได้ยินเขาพูดว่าประชาธิปไตยจะต้องปกครองด้วยกฎหมาย ทุกคนต้องเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมาย
การรับรองสิทธิเสรีภาพหรือเปล่าคะ เพราะถ้าหากรัฐไม่รับรองสิทธิเสรีภาพ ประชาชนก็จะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เพื่อมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และก็อาจจะไม่มีใครกล้าคิดต่าง พอไม่มีใครกล้าคิดต่าง เราก็อาจจะถูกจำกัดให้เลือกตั้ง โดยมีตัวเลือกเพียงตัวเลือกเดียว หรือเราอาจจะไม่มีอิสระในการเลือกผู้แทนค่ะ
ที่ทุกคนตอบมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของประชาธิปไตยหมดเลย แต่อย่างที่ครูอธิบายไป ในเมื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยถูกมองว่าเป็นการปกครองโดยประชาชน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนจ้ะ แต่ประชาธิปไตยจะดีได้ ประชาชนจะต้องยกระดับเป็นพลเมือง และจะต้องเป็นพลเมืองที่ดีด้วย
ครูคะ แล้วประชาชนกับพลเมืองแตกต่างกันยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากจ้ะ จากหนังสือหน้าที่ครูให้ไปอ่านเป็นการบ้านก่อนเรียน นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราพูดถึงประชาธิปไตย ก็จะมีการพูดถึงประชาชน ซึ่งในภาษาไทยก็จะมีการใช้ถ้อยคำเรียกที่ต่างกันออกไปตามยุคสมัย อย่างคำว่าราษฎร แต่ไม่ว่าจะใช้คำว่าประชาชนหรือราษฎร ก็จะทำให้สื่อความหมายไปในทางของประชากร ที่ได้รับการดูแลและการปกป้องคุ้มครองสิทธิจากรัฐ มากกว่ากลุ่มคนที่จะมีส่วนร่วมในการเมืองการปกครอง ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของประชาธิปไตย แต่คำว่าพลเมืองจะมาจากคำว่าพละที่แปลว่ากำลัง รวมกับคำว่าเมือง ซึ่งแปลตรงตัวว่าผู้ที่เป็นกำลังของบ้านเมือง ทีนี้พอจะตอบครูได้ไหมคะว่าพลเมืองมีนัยยะที่ต่างจากราษฎรหรือประชาชนอย่างไร
จะหมายความว่าผู้ที่ริเริ่มทำสิ่งดีๆเพื่อบ้านเมืองและช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติหรือเปล่าครับ
ถูกต้องจ้ะ เพราะการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ประชาชนเป็นใหญ่ แต่ประชาธิปไตยจะดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วได้ ประชาชนก็จะต้องยกระดับไปเป็นพลเมือง และต้องเป็นพลเมืองที่ดี คือมีส่วนร่วม มีวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความซื่อสัตย์และมีจิตสาธารณะ ที่สำคัญการเป็นพลเมืองที่ดี จะต้องเป็นคนที่มีเหตุผล ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา และต้องยอมรับเหตุผลที่แตกต่างของคนอื่นด้วยจ้ะ เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้นะจ๊ะ การบ้านคือให้ทุกคนเขียนดูนะจ๊ะว่า เราจะเริ่มต้นเป็นพลเมืองที่ดีได้อย่างไร แล้วพรุ่งนี้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะจ๊ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ
คุณครู